พี่ปงเขียนในโพสต์ข้างใต้มากๆเลยที่แบบว่า
ครับครับ
เฮ้ยการตื่นรู้อ่ะบางทีคนตื่นในระดับคิดตื่นในระดับ ความรู้สึกหรือตื่นในระดับ being หรือการเป็นแบบตื่นจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงมันต่างไงเพื่อที่วันนี้ผมว่าทุกคนที่ฟังอยู่จะได้ตามแล้วก็ลองแยกแยะตัวเองไปด้วยว่ะเราอยู่ในประสบการณ์ตรงไหนหรอเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ติดตามเรื่องนี้ครับ
ครับ
เป็นคนที่มีความสนใจอะไรบางอย่างในเรื่องนี้แล้วจริงๆนะครับแล้วก็คนที่สนใจอะไรบางอย่างในเรื่องนี้จริงๆผมเชื่อว่าเป็นคนที่กำลังมองหาเส้นทางที่กำลังเติบโตในโลกภายในจริงๆครับ
โอ้ดีครับโอ้ขอบคุณมากที่ให้โอกาสมาชวนคุยกันเรื่องพวกนี้
ครับ ต้องขอบคุณพี่ครับผมต้องขอบคุณพี่มากๆครับตื่นเต้นแทนครับผม
เออ จริงใช่เลยครับคือพี่แบ่งเป็น3ระดับตามระดับของการเรียนรู้อะฮะ
ครับ
แล้วเชื่อไหมฮะเพราะว่าจริงๆทุกการเรียนรู้เนี่ยมันจะต้องมากไปกว่าแค่ข้อมูลความรู้ มาไปสู่ประสบการณ์และความจริงอะครับอันแรกที่เราคุยกันมาตลอดพี่จะเขียนว่ามันเป็นความรู้ที่ทำให้เกิดอะไรความรู้ที่ทำให้เกิดอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
ความรู้สำคัญไหมสำคัญอย่างน้อยทำให้เราเข้าใจภาพรวมแม้กระทั่งเราอาจจะยังไม่ได้ไปสัมผัสหรือเข้าถึงสิ่งนั้นจริงๆสมมติเราบอกว่ามันเป็นความรู้ที่เราทำให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต
ครับ
เราอ่านเราฟังมาเราก็เข้าใจนะแต่จริงๆแล้วเราอยู่ในความจริงของชีวิตแล้วหรือยังเราเข้าถึงความจริงของชีวิตแล้วหรือยังอาจจะเป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งก็ได้เช่นนะครับโอมพูดง่ายๆเลยอ่ะสมมติเหมือนกับ
ครับ ครับ
เราสองคนสมมติเราทั้งสองคนยังไม่เคยไปโตเกียวเลย
ไม่เคยไปครับ
เราดูคนรีวิวอ่านหนังสือเนี่ยเราได้ความรู้แล้วได้รสชาติแล้วได้ความรู้สึกแล้ว
อา
มาหมดเลยจริงไหม
อา
แต่จนกระทั่งวันหนึ่งที่เรา ขึ้นเครื่องบินแล้วไปอยู่ที่ตรงนั้น
อืม
ตรงนั้นน่ะ ความรู้ที่เรามีต่อโตเกียวเนี่ยมันจะลึก เข้มข้นแล้วมันจะถูกสกรีนออกด้วยว่าที่ฉันเคยรู้มาก่อนกับที่ฉันอยู่ตรงนั้นจริงๆมันเป็นยังไงอันนี้ฮะคืออันดับที่สอง
เฮ้ย โอ้
คือความรู้ที่อยู่ในระดับของความคิดในหัว
เออครับ
กับความรู้ที่อันที่สองที่บอกว่าเป็นตัวของ ตัวแรกคือรู้คิด รู้สัมผัสคือรู้ประสบก็คือ
อืม
experiencing เนี่ย
ครับ
ตัวนี้สำคัญมากคือมันจะต้องไปอยู่ตรงนั้นด้วยและสุดท้ายพอมันเข้าใจมันได้เนี่ยมันหลอมรวมเป็นในเนื้อในตัวดังนั้นแต่ก่อนเราอาจจะฟังเรื่องโตเกียวมาเยอะแยะเล่าให้คนอื่นฟังได้แต่ครั้งถ้าเราเคยไปอยู่ไปเป็นชาวโตเกียวมาพักหนึ่งจากนั้นเวลาเราถ่ายทอดหรือความเป็น
อืม อืม ครับ อืม อืม
เข้าใจในเรื่องของโตเกียวที่มีอยู่ในตัวเรามันจะต่างกันตรงนั้นค่อยเป็น being ดังนั้นใน pattern ตรงนี้มันมาจาก knowing หรือว่า thinking เนาะแล้วก็มาจาก
อืม
practicing นะครับหรือ experiencing และสุดท้ายค่อยเป็น
อืม
being ก็คือความเป็นเพราะและจริงๆการตื่นรู้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่เราฟังหรือว่าเรารู้เยอะอย่างเดียว
อืม
มันจะต้องน้อมถ้าเป็นภาษาธรรมะอันนี้คำมันจะฟังธรรมะหน่อย
อืม
น้อมเข้ามาใส่ตัวไอ้คำนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเอามาเป็นการปฏิบัติแต่ถ้าเป็นภาษา การพัฒนาตัวเองคือ turn knowledge ให้เป็น skill อะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้ต่อให้เป็นครูอาจจะสอนได้อธิบายได้ทุกอย่างนะ
อืม อืม
จะทำได้และเป็นสิ่งนั้นได้เนี่ยมันจะต้องมีประสบการณ์ ดังนั้นไอ้ในกระบวนการการเดินทาง